โอ้โห
นี่เป็นช่วงใหม่เลยนะอีกหนึ่งช่วงครับช่วง
ครับ
Music Guru นั่นเองครับ
แค่ดูก็รู้ลึกกว่าใคร
ยี่นะฮะก็จะเป็นช่วงที่ศิลปินนักร้องนักดนตรีเนี่ยนะฮะมาแนะนำทริคหรือว่าทริปเล็กๆน้อยๆมาไม่ว่าไม่ว่าเรื่องของการร้องหรือว่าการเล่นนั่นเองครับ
นะ ครับ อืมซึ่งจริงๆแล้วการเล่นดนตรีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเล่นให้เก่งให้เยอะหรืออะไรอย่างเดียวมันจะมีแท็กติกเล็กๆน้อยๆซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามไป
มาฝากกัน อืม อืม ตรงนี้แหละเราจะเอามาเสริมครับนอกเหนือจากเล่นตรงตามสเกลตามคอร์ดตามคีย์แล้วตามห้องต่างๆจนจบเพลงแล้วมันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้แบบเพลงเนี่ยมันทำให้อินได้มากขึ้นหรือเล่นหรือเอาไปร้องแล้วสนุกมากขึ้นนั่นเองครับ
ครับ ฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้ดนตรีเป็นดนตรีครับ
แน่วันนี้เอาเพลงล่าสุดของคุณโรส ศิรินทิพย์นะฮะจากโปรเจกต์ Calling Love สองมาฝากกันครับ
อืมคุณโรสนี่เพิ่งเข้ามาเมื่อพฤหัสที่แล้วเนี่ยเขามาแจม guitar กับพี่พลเลยนะ
อืม
พี่แหนมก็อยู่ด้วยใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดเลยวันนั้น
เยี่ย ยอดเลยเดียวครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพูดถึงโรส ศิรินทิพย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากเรื่องของการเล่น guitar และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆก็คืออารมณ์เพลง
อืม
เขาเป็นคนที่ร้องเพลงแบบมี feeling แบบบางเพลงอย่างแต่ก่อนเพลงอ่า When I'm Feeling Blue หรือว่า
อืม
นอนกับความเหงาที่อยู่ในอัลบั้ม Sleepless Society ของพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เนี่ย
อืม
ถ้าคนเหงาฟังแล้วแบบตายเลยนะ
ใช่นะทุกเพลงที่คุณโรสถ่ายทอดมาเหมือนว่าเป็นเรื่องราวของตัวเขาเองจริงๆมันอารมณ์ประมาณนี้เลยเดียว
เสียงเขาแบบโอ้โห ครับ เอ หรือเขาจะผ่านเรื่องราวแบบนี้มา
โอ้ถ้าผ่านมาเยอะขนาดนั้นผมว่าหนักไปนะชีวิต
ครับ <laughs>
เอาเป็นวิธีการที่เขาอินไปกับเนื้อหาของเพลงแล้วถ่ายทอดออกมาประหนึ่งว่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของเขาเองดีกว่า
ครับ เออนะ
นะฮะเขาใช้วิธีอะไร
อยากรู้จังเลยไปดูกันเลยครับช่วงนี้ MUSIC GURU
สวัสดีค่ะโรส ศิรินทิพย์ค่ะ วันนี้ช่วง MUSIC GURU นะคะ ก็เจอกับกูโรสนะคะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆเกี่ยวกับการร้องเพลงเศร้า ยกตัวอย่างเพลงล่าสุดก็ เพลงของโรสอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้นะคะ
อย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ยังรับความจริงไม่ไหว
คือหลาย ๆ คนถามโรสมาว่าเวลาที่เวลาที่ร้องเพลงทำยังไงให้ให้คนฟังเขารู้สึกด้วยว่าเราเศร้า คือสำหรับโรสเนี่ย โรสพยายามคิดว่าตัวเองเป็น เป็นตัวเอกในละครเรื่องนี้ในเพลงเพลงนี้นะคะแล้วก็มันจะมีบางคำเช่น พวกหอหีบอะไรเนี้ยหรือคอควาย เวลาที่ร้องแบบ เวลาร้องคอควายแล้วใส่เช่นแบบ คอคอควายขอไข่อะไรเงี้ยอย่างเช่นมันจะมีประโยคที่ร้องว่าไม่ไหวจริงๆเธอขอเงี้ย บางคนร้องคอธรรมดาใช่ไหมแต่เวลาโรสเวลาโรสใส่คำว่าขออย่างเงี้ยจะแบบขออย่างเงี้ยมันจะดูแบบขอจริงๆมันดูเศร้าจริงๆ
ไม่ไหวจริงๆเธอขอร้องอย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ยังรับความจริงไม่ไหวพยายามแล้วก็ทำไม่ได้สักที
เบื้องต้นนั่นแหละลองคิดว่าตัวเองเป็นตัวเอกในเพลงนี้แล้วก็แล้วก็พยายาม ร้องให้ชัดเข้าไว้ สำหรับโรสนะโรสไม่แน่ใจว่าว่าคนอื่นยังไงแต่ว่าเวลาที่โรสร้องเพลงเนี่ย โรสพยายามที่จะร้องให้รู้เรื่องมากที่สุด พยายามที่จะร้องให้ให้เป็นภาษาไทยมากที่สุดเพื่อที่คนที่ฟังเนี่ยเขาจะได้รับสารอย่างครบถ้วนแล้วก็เขาจะได้เข้าใจ
อย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ ยังรับความจริงไม่ไหว ยังฝันถึงเรื่องของเราอยู่ทุกทุกวันมันเห็น
โรสว่าการซึมซับอะมันไม่ยากหรอกพยายามพยายามฟังเพลงที่ชอบเยอะๆแล้วก็เลียนแบบให้ได้มากที่สุดพอเราเลียนแบบเพลงใดเพลงหนึ่งไปจนไปจนแบบ เรารู้สึกว่าเราเป๊ะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีฉีก ออกมาในแบบของเราเอง เราจะเศร้าในแบบของเราเองได้ไม่ต้องไปเหมือนเขา
แต่อย่าคุยกันดีกว่า
โอ้ เฮ้ยช่วงนี้ดีจังเลยอ่ะ
เนาะ
นะดูแล้วเออ
เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็แบบว่าไม่ได้ลงน้ำหนักไปที่ทั้งประโยคแค่เป็นคำที่ตั้งใจจะสื่อเหมือนแบบถ้าเป็นภาษาหนังสือก็จะเป็นตัวเอียงอะ
ครับ ฮะ ครับ
ที่แบบว่าเขาจะเน้นว่าคำนี้มันตรงกับความรู้สึกมันมีแทนความหมายกว้างๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเป็นการเน้นและเป็นเทคนิคที่ช่วยทำให้แบบคำแต่ละคำมีเขาเรียกอะไรมีมีมีตัวตนขึ้นมาแต่ละคำที่ร้องเนี่ย
เจ๋งนะ อืมมี dynamic มี dynamic
เออ
มีพลัง
สุดยอดเลยอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้นะพี่
เท่ ครับผม
นะครับ
นะ
เรียนเขาบอกว่าคอควายนะให้เน้นเยอะ
อ๋ออยากลงตรงนี้ว่าเอ้ยถ้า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 อย่างเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็คือขยายคำว่าแบบการคุยกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความน่ารำคาญไปขยายตีความหมายไง
ๆอ๋อ
เลยเน้นอะไรเงี้ย
หมายหมายถึงรำคาญผมเหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงแบบที่คุยพูดมาเมื่อกี้ไง
อ๋อครับ
เออ
ต้อง
อย่าเพิ่งคุยกันไอ้ที่
<laughs> อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ครับ
อืมก็ได้
ครับพี่
ไม่คุยก็ได้
เออ <laughs> น่าได้ฟีลมากเลยเมื่อกี้นะสุดยอด
เอออ่ะว่าแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่านะฮะกับอีกหนึ่งเพลงนี้ที่คุณโรสมาแนะนำแล้วก็ลองไปจับน้ำหนักที่คุณโรสแนะนำเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามไปประจำแบบนี้นะฮะกับช่วง
นะครับ ครับ
MUSIC GURU ครับมีทิปมี trick อะไรเจ๋งๆมาฝากกันเพียบแน่นอนครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี